เขาสวยหนุ่มแล้วก็ไปหนึ่งคน พี่จ้าจ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้พาหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เกินไปพี่ก็ถูกหวย อยากเห็นบ้านเมืองเรือง องตะเคียนไม่นานเพราะทุกอย่างเป็นเรื่อง และพ่อเชิญครูให้หนูไปด้วย พี่เรียนชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าและไปซื้อขนตาเอามาใส่ให้สวยแต่พี่ไปดูให้หนูไปด้วย พี่ไปดู ให้หนูไปด้วยแต่พี่ไปดูให้หนูไปด้วยแต่พี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย พี่จ้าจ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้พาหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เกินไปพี่ก็ถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรืองโอ องตะเคียนไม่นานเพราะทุกอย่างเป็นเรื่อง ไปดูและพ่อเชิญครูให้หนูไปด้วย พี่เรียนชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโค้งและไปซื้อยกทรงเอามาใส่ให้สวยแต่พี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
รอรอคนวาง เราก็รอจริงเปล่าผ่านเนาะจริงเปล่า ผ่านเนาะ ยังไม่ได้กดเหรอ เต้นหลุดเฟรมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ไปโดนหมอฟัน เราพูดอะไรได้กันนะ เดี๋ยวจำกันไม่ได้จำได้ จำได้ป่ะดอกคูณ
หนังใบ
ไม่เดี๋ยวถามว่าจำกันได้ไหม
ไม่เดี๋ยวนี่ไง
เดี๋ยวครูไม่ทราบจำไม่ได้สักเพลงจำไม่ได้สักเพลงดอกคูณดอกคูณดอกคูณนานแล้ว แต่มันสลับกับเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเต้นอีก ดอกคูณดอกคูณก็ หนึ่งสอง
แล้วที่เมื่อกี้เต้นนั้นก็เป็น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะคำชะโนดกับหญิง แก้มอยู่ตรงนี้แต่ถ้าดอกคูณแก้มอยู่ตรงนี้
เออ
เห็นไหม
โอ้ย
เอาเรือเอาเรือจะเอาคำชะโนดกูได้หมด
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลย
ไม่มันสวยทั้งสองเพลงเลยโอเค
อยู่ข้างหน้าคนเดียวเดียวๆเลย
สี่ขาเป็นเป็นเลขบวกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคหนึ่งสอง ห้าหก
แล้วทำไมไม่ขึ้นล่ะ
ก็ก็ช่างมันเถอะข้างล่าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปด
หนึ่งสองสามข้างข้าง เจ็ดแปดถอยหลัง ลำข้างห้าหกเจ็ดแปดสอดไส้ ยกขา ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ดิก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 
เดี๋ยวเขาทำท่าดิกอย่างเดียว แล้วจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ ไลน์แดนเมื่อไหร่เปลี่ยนทิศจบเมื่อนั่น เห็นเห็นเห็นไอ้เมื่อกี้ป่ะหนูไปด้วย เร็วจนตกใจเลย ขาสี่ทิศนะคะถ้าขาไม่สี่ทิศมือต้องสี่ทิศเมื่อกี้ ครูรักไก่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็เดินไปข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่ อะไรนะ
ย้ายบ้านด้วย ไม่บอกย้ายบ้าน
ย้ายบ้านอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่อ่ะบัวเลย ขาปิด
ครูลืมไปจะคุยทำไมเนี่ย
นั่นจะดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถอย ไปข้างๆลำข้าง สอดไส้ ยกขา เจ็ดทิศ ละ ห้าและหกเฮ้ยอยู่ในความทรงจำรำกันได้หมด ไม่มันต้องทำค่ะต้องทำต้นฉบับก็ทำ แต่ แต่ว่าทำให้มันสวยๆไม่ได้ ไปไปโน่น
ดอกคูณเรื่องงามอร่ามตา เวลาสงกรานต์ปีใหม่ไทย ที่ก่อนพอใจดีใจ ไปยัง ใจอธิษฐาน ศรัทธาสาบานไปกัน เป็นน้องรักยิ่งยืนนานโชคชะตาพัดพาไม่จากกันแต่สิ้นสงกรานต์ไทยก็แค่มือ สุขไปอาลูก เล่นเป็นทับเสื่อมแต่คนตั้งแต่คน เป็นได้ไปถึงไปไหน ต้องเสียต้องคงใจ วันเดือนปีเดือนเดือนได้ วันเดือนปีเดือนเป็นได้ เราก็เป็นคนเดิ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 น เดิน ประคองสองเฮาครั้ง ได้ประมาณบินบนไปมา สอดแสงมา อายงกากันไป มันจึง ที่สันยาโตกา ทำไม เดียวได้มาสงกรานต์สาวแต่มันก็น้อยสิคัน ยอดตะวันก็เจอที่ เมื่อรักเหมือนถูกลอยแพทั้งนั้นเลยแย่กัน แตกตายไม่รักมันให้ใจเป็นแผล แล้ว คนนี้ ใจมันมี ลอยแพ เลยหลังเลยแล บ่ตายแตร ชีวิตเรา เมื่อรักเหมือนถูกหลอกลวงมัน ลวงโอ้ หล่น นี่ก็เป็นละคนที่ยังไม่หล่น เลยน้อง ใจเดียวไม่เลี้ยวมอง ไอ้หลงหญิงสิตรองเป็นลุงไอ้น้อง นา เพียงดวง สาว สาว หมดหน้า ปวดใจไปตายก็จะไม่อาย กลับมา เดินหลอกให้ลอย อนาจแท้ พอกลับขึ้นบ้านนาความรักมา ลอง สิรักเมื่อถูกหักหลังน้องเป็นหนัก ต้นคืน เรื่องจะกลับดีคืนให้ย้อนสดชื่นมีน้อย เสียวใจคอดีที่อายไม่สนใจ เป็นประสาทน้อยมาอ่อนมาคอยคืน